เมื่อเดือดแล้วค่ะให้เราใส่ใบยี่หร่าลงไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะวันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะพามาทำแกงคั่วไข่ใบยี่หร่าค่ะเรามาดูส่วนประกอบเลยค่ะวันนี้ค่ะอุ๋ยจะใช้ไข่ไก่นะ7ฟอง ใบยี่หร่าค่ะ2ขยุ้มนะ และมาดูเครื่องแกงค่ะส่วนของเครื่องแกง พริกแห้งจินดา20เม็ด ตะไคร้หั่นซอย3ต้น กระเทียมไทย10กลีบ หอมแดง6หัว ขมิ้น3แง่งเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ให้เรานำเครื่องนะมาตำเลยค่ะ เราจะตำส่วนของตะไคร้และกระเทียม ขมิ้นค่ะ แล้วก็พริกค่ะพริกแห้งนะเราจะตำแค่พอหยาบค่ะ และตำด้วยหอมแดงค่ะให้ได้ประมาณนี้ค่ะ ตอกไข่เลยค่ะ ให้เราตอกไข่ทั้งหมด7ฟองเลยค่ะ แล้วให้เรานำพริกที่เราโขลกไว้เนี่ยนะใส่ลงไปสัก1ช้อนค่ะไม่ต้องเยอะนะ น้ำปลาค่ะประมาณสัก1ช้อนชาพอค่ะ แล้วเราก็ตีไข่ เดี๋ยวจะใส่สักหน่อยนี่ค่ะ เพื่อให้ไข่มีรสชาติความหอมด้วยนะมีรสชาติของเครื่องสมุนไพร และใบยี่หร่าค่ะให้นำไปซอยเลยค่ะประมาณสัก1หยิบมือนะนี่ค่ะแล้วเราก็ ตีเลยค่ะ ให้มีกลิ่นหอมๆพอนะซอยใส่ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะกระทะร้อนแล้วใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เราจะเจียวไข่ให้หนาค่ะ ทอดแล้วก็พยายาม กดเขาดูถ้าสุกแล้วนะเขาก็จะแข็งๆค่ะไม่มีน้ำไหลนะ เสร็จแล้วค่ะก็จะใช้ ตะหลิวเรานี่แหละค่ะ แบ่งชิ้นเขา ชิ้นสี่เหลี่ยม แล้วให้เราตักขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้เราใส่น้ำมันประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วใส่เครื่องลงไปเลยค่ะ ให้เราผัดเครื่องแกงของเรานะ ให้มีกลิ่นหอมก่อนค่ะ เครื่องแกงเราหอมและฉุนแล้วค่ะ ให้เติมน้ำล้างครกนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดค่ะ ช่วงที่เรารอนะ เราก็มาเติมเกลือเลยค่ะ รสชาติเมนูนี้จะออกเค็มนะ เค็มนำเลยค่ะ แต่จะใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เพื่อตัดรสนะ ให้มีรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ ไม่เค็มแบบโดดเกินไปนะ น้ำตาลมะพร้าวลงไปเลยค่ะ และตามด้วยน้ำปลาค่ะ ชิมรสปรับแต่งได้ตามชอบเลยค่ะ แต่รสชาติออกเค็มค่ะ เมื่อเราปรุงรสชาติได้ถูกใจแล้วนะ ให้เราใส่ไข่นะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดค่ะ เมื่อเดือดแล้วค่ะ ให้เราใส่ใบยี่หร่าลงไปเลยค่ะ แล้วกดลงค่ะ เมื่อใบยี่หร่าของเราสุกดีแล้ว ให้เราปิดแก๊สได้เลยค่ะ ใบยี่หร่าต้องสุกนะ ถ้าไม่สุกเวลาเราทำตั้งทิ้งไว้เขาจะดำค่ะ นี่เลยค่ะ แกงคั่วไข่ใบยี่หร่า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ